ทำความเคารพหรือเปล่าคะ
Stand up, please.
Good afternoon, students. How are you today?
I am fine, thank you. And you?
I'm good, thank you. Sit down, please.
Thank you, teacher.
นักเรียนคะเห็นไหมคะว่าอันนี้คืออะไรนักเรียนว่ามันคืออะไร ขนมเค้กใช่ไหมคะ เอ๊ะถ้าขนมเค้กนี่มันต้องเกี่ยวกับอะไรเนาะวันอะไรนะ เกี่ยวกับวันอะไร ถ้ามีขนมเค้กวันอะไรคะ ต้องเกี่ยวกับวันเกิด วันเกิดก็ต้องเกี่ยวกับเดือนต่างๆ ใช่ไหมคะ ทบทวนเพลงจากที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเดือนทั้ง 12 เดือนนะคะ 12 months in a year เดี๋ยวลองทบทวนเพลงหน่อยสิคะ One, two, three. Janu January Janu January จำไว้ให้ดีเดือนมกรา February กุมภา February กุมภา March เดือนมีนา MARCH March เดือนมีนา MARCH April คือเมษายน April คือเมษายน พฤษภาหน้าฝน May MAY มิถุนาคือ June นั่นไง มิถุนาคือ June นั่นไง กรกฎาจำไว้ JULY กรกฎาจำไว้ JULY August คือเดือนสิงหา August คือเดือนสิงหา ส่วนเดือนกันยาคือ September ตุลาคือ October ตุลาคือ October ส่วน November พฤศจิกายน ธันวาสุขล้นคือ December ธันวาสุขล้นคือ December ทีนี้ทบทวนนะคะ นี่คือเดือนอะไรเนาะ What is this one? January นะคะ January เดือนอะไรนะคะนักเรียนคะมกราคมนะคะ ต่อไป February February ก็คือกุมภาพันธ์นะคะ Oh, very good. So March March คือมีนาคม ไม่ใช่มิถุนายนนะคะ ต่อไป April April คือเมษายนนะคะ May พฤษภาคมนะคะ ทบทวนก่อนนะลูก ต่อไป June มิถุนายน เอ๊ะ แล้ว Can you spell this? สะกดได้ไหมคะ June June นะคะ ต่อไป July. Can you spell July? July. Very good. Next one. August. Can you spell August? August. August นะคะ ต่อไป September. September. September กันยายนนะคะ Next, October. Can you spell October? October. October. Next. November. Can you spell November? November. November นะคะต่อไป Next one. The last one. December. Can you spell December? December. อ่ะทีนี้ เมื่อเราทบทวนเดือนทั้ง 12 เดือนแล้วนะคะ เราจะเอาเดือนทั้ง 12 เดือนนี้ไปเกี่ยวข้องกับวันเกิดอย่างไรมาดูกันนะคะ
September.
อ่ะนักเรียนคะให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ
February.
แป๊บหนึ่งนะคะ
January. January.
January.
February.
February.
March.
March.
April.
April.
It's in May.
May.
June.
June.
July.
July.
August.
August.
It's in October. November.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
October.
October.
It's in November.
November.
It's in December.
December.
ตัวสุดท้ายนะคะ
When's your birthday?
อ่านว่า When is your อะไรคะ birthday? Can you repeat it again?
When's your birthday?
When is your birthday?
When's your birthday?
When is your birthday นะคะหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ออกเสียงตรง S เขาอาจจะออกเสียงว่า When's your birthday นะคะนักเรียนได้ยินคุณครูพูดไหมคะลูกได้ยินนะอ่ะออกเสียงตรง When's your birthday?
When's your birthday?
When's your
When's your birthday?
อ่ะทีนี้ นี่ เรียกพี่ พี่เนมได้ยินว่าจะนี่นะ
No, September.
อ๋อ
ทำไมมันเป็นคำเดิม
Yeah.
ทำไมมันเป็นคำเดิมเหรอ
January.
นี่เราตั้งใจว่าฟังว่าเขาว่าอะไรนะคะทีนี้ คนต่อไปใครที่ได้ยินแล้วให้ยกมือได้นะคะแล้วก็ออกมาตอบได้เลยค่ะใช่ค่ะไม่ต้องเรียกแล้วเพราะว่าเพื่อน อันนี้มันจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ใครคะนู่นอ่ะเชิญค่ะ ได้ยินว่าอะไรอ่านว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่อ่านว่าอะไรนะลูก January โอเค
It's in May.
ใครมาเลยค่ะซาร่า ตัวไหน นี่โอเค very good
February.
มาค่ะพี่แก้ว ออกเสียงว่ายังไงนะคะ February
January.
อ่ะใครตอบได้เลยค่ะฟ้าใส ตัวไหนนะ ตัวไหนชี้เลยลูกชี้เลย อันนี้เหรอคะเอาละทีนี้คุณด้วย
Nope.
ใช่ไหม
January.
Again please again please อีกครั้ง One more time เลือกอีกครั้งหนึ่งค่ะเลือกอีกครั้งหนึ่ง January มันต้องเป็นตัวนะ Jan Jan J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  ฮะ โอเค
ทำให้ขึ้นเห็น ครูบอกไม่ให้
ให้เวลาเขียนน่าจะจำวันที่วันเกิดตัวเองได้อยู่นะ
ไม่ได้ค่ะ
งั้นครูให้เวลาสักเขียนสัก5 นาทีก็ได้นะ ได้ไหม
ใช่
ถามว่า
When is your birthday?
อ่ะคุณเอิญจับเร็ว
อ่านไปชื่อใช่ไหม
อ่านไม่อ่านชื่อนะไม่อ่านชื่อนะ บอกแต่เดือนอ่ะบอกเดือนบอกเสียงดัง
โอ้โห
is on เดือนอะไรคะ is เดือนอะไร September เดือนวันที่
One, two, three, four, five, six, 7, 8, 9, 10, 11.
18อ่ะ Again please พูดใหม่ค่ะ is on
แล้วชื่ออะไรวะ
is on ดังๆลูก louder please. Is on
แก่
September 18.
ใครวะ แจ้
No, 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 no. I just want to know ว่าเพื่อนรู้จักวันเกิดตัวเองไหม แล้วครูก็จะถามว่า whose birthday is on September 18 ค่ะ
ฮะ
ทีนี้วันเกิดของใครอยู่ใน September 18
ฮะ
ฮะ
วันเกิดของใคร
พี่แก้มเหรอ พี่แก้มก็ September 18เหรอคะ
ใช่
ฮะ
เอ้ยของหนูเสร็จแล้ว
อ้าว
เลี้ยวผิดเลี้ยวผิด
ว่าแล้วต้องมีคนผิดอ่ะพี่แก้ม come here ใจที่ขอบคุณค่ะคุณเอิญนะคะ
ตั้งแก่
อ่ะเพื่อนๆถามอีกครั้งหนึ่ง Again please. When is your birthday? อ่ะจับเลยค่ะไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
ใครมัด
อุ้ยอุ้ย
ไม่แก่
มัดแบบนั้น
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่ของฉัน
Sep ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยอะไรอ่ะ Listen แค่ Again please, again please, again please. อ่ะ it's on
On
Sep
September.
11 It's on September 11. Whose birthday is on September 11? วันเกิดใครคะ อ๋อวันเกิดเอิญเหรอคะ อ๋อเอิญจับไปแล้ว ถ้าเอิญจับไปแล้ว งั้น เดี๋ยวคุณครูให้
เดือนใกล้เคียง
ให้
วันที่ใกล้เคียง
ให้คุณโชคออกมา เอาเพื่อนๆถาม again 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 ว่ายังไงนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว where หรือ when? Where หรือ when? When. งั้น again please. When is your birthday? ชอบ again ค่ะ
โอ้
ขาแดงพูดดังๆ
October.
เก่งจังเลยอ่านได้ไหม
27.
Wow. Whose birthday is on October 27? วันเกิดใครคะ October 27 กัน come here. เกือบคุณครูนับแล้วนะ ถ้าครูนับถึง 3 แล้วเราไม่ยกมือเนี่ยเดี๋ยวจะมีรางวัลให้ กัน come here please. รางวัลลดแต้มนะคะ สาเลยค่ะ
ไม่
เอาเพื่อนต่อไปอันนี้อย่าเพิ่งนะเพื่อนอ่านก่อนค่ะ When is your birthday? ปานิน
รู้แหละ
Is on March
ไม่เกี่ยว
12. Wow, very good, Clara. Your birthday is on March 12 ใช่ไหมคะ Right? Come here. คนเดียวคนเดียวก่อนนะเพื่อนๆถามอีก
ทำเดียว
When is your birthday?
Is on December.
Again, please. Is on.
Is on December.
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆได้ยินไหมคะ Can you hear this? ได้ยินเพื่อนเราพูดไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เพื่อนๆพูดว่ายังไงเพื่อนพูดว่าไง
Is on
December 5th. Very good. Whose birthday is on? Okay, very good.
แน่ๆเลย
อ่ะอย่าเพิ่งนะเพื่อนๆถามอีก When is your birthday?
On
Again, Again, please. Louder. พูดดังๆด้วย Again. It's on July.
July.
No, come on. It's on July.
July.
13ว่าไงคะ
30.
เพื่อนๆได้ยินที่คุณนุ่นพูดไหมลูก
ได้ยินค่ะ
ไหนลองพูดย้ำอีกครั้งสิคะ It's on
Is on July
July 13. Very good. Whose birthday is on July 13? โอ้ยกมือค้างมาแล้ว Come here, please.
Where is your birthday?
มาครับโชค เอ๊ะแต่เมื่อกี้โชคพูดไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะซ้ำงั้นให้ตุนออกมาก่อนเนาะเพราะว่าโชคพูดไปแล้ว
Where is your birthday? ถามเลย
เพื่อนๆถามใหม่ค่ะ
Where
Where is your birthday?
is your birthday?
ของตัวเอง
ปวดมัน
ไม่ต้องอ่านชื่อนะอ่านนี่ It's on
หน้าตา
On August.
ออก
William
Again, again, please. พูดดังๆเดี๋ยวพูดดังๆ
Name first
It's on.
One is on August 7
เพื่อนๆได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
ถ้าเพื่อนๆได้ยินพูดใหม่สิ Again, please. It's on
Is on
August 17. ทีนี้ถาม Whose birthday is on August 17 คะใครเนาะคุณครูนับแล้วนะ
October.
It's on August 17. คุณครู I'm gonna count คุณครูจะนับแล้วนะคะ
ค่ะ
One,
ใครเกิด
two,
ว่าแมนพูดดิว่าแมนพูดดิ
พร้อมไม่มีคนเขียนเอ้าคุณครูไม่ได้เขียนลงจะเป็นของครูได้ไง Two แล้วนะ two แล้วนะ And three ค่ะตุนอ่านชื่อเพื่อนดังๆให้ครูฟังสิคะว่าของใคร ดังๆลูกดังๆดังๆอ่านว่า
กัญญากรหนูเกิด September
ว้าวแต่ว่าหนูเขียนว่าอะไรคะ August อ้าวพี่แก้วโดนลดแต้มค่ะพี่แก้วโดนลดแต้มแล้ว โดนลด1แต้มนะคะพี่แก้วโอเคในสมุดหนึ่งวันที่เขียนไว้ก่อนนะคะแล้วทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนไปถามวันเกิดของเพื่อนเลยแต่ให้เป็นชื่อทีนี้จับเรียงจากตรงนี้สมมติว่าอันนี้เป็น เป็นคุณโชค นี่คุณโชคเป็นคนถามนะคะ โชคเป็นคนถาม When is your birthday? ทีนี้ไปถามเพื่อน ให้นักเรียนเอาชื่อเพื่อนมาตอบ เพื่อนคนที่นักเรียนไปถามนั่นแหละ เช่น ตุลโชคไปถามตุลโชคถามว่าตุลโชคเขา When is your birthday? ตุลก็ตอบว่า It's on แล้วก็บอกไปนะคะ
โอ้
ให้เอา
เนี่ย
วันเกิดของเพื่อนถามตอบแบบนี้นะ มาอีก 5 คน เขียนลงในสมุด นี่ ใช่ ไม่ต้องเอาของเพื่อนหมดเลยนะคะ ค่ะ
ถามตัวเองได้ไหม
อ๋อเขียนยังไงเหรอ นี่ค่ะ นี่ director
พอออก
ไปถามผอด้วยนะ
โอ้ยผู้กล้าถามบอก
ถามพอเจ้าพ่อปีนี้คะแนนนะ
ต้องไว้คะแนนเลยนะ ผมไม่ได้
ได้ไหม
ก็เดินไปถามว่า When is your birthday นั่นแหละ
พ่อครับคือเดือนอะไรครับ
พ่อถามภาษาอังกฤษ
คุณโชคคุณต้องถามภาษาอังกฤษ
พ่อก็เดือนอะไร
Your birthday?
Again, please.
When is your birthday?
It's on April
No. You have to ask
สูตรได้ดิไฟมันบอกฝรั่ง
Please.
พ่อครับก็ต้องฝรั่งครับแม่อะไร
Again, please.
It's on April 10.
จำได้ใช่ไหม เอ้า It's on อะไร เอ๊ะอะไร วันที่ล่ะวันที่ล่ะโอเคไป
เขียว
เดือนอะไรล่ะไปถามคุณผู้หญิง
หนึ่งคะแนนนะ When is your birthday?
No, nowhere, nowhere. When?
When? When is your
It's on April 10.
It's on June 24.
It's on April 10.
วันนี้นะคะสำหรับการเรียนการสอนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เป็นการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรื่อง เรื่อง When is your birthday นะคะซึ่งก่อนหน้านั้นนักเรียนเป็นการเรียนต่อเนื่องนะคะจากชั่วโมงที่แล้วซึ่งนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับวันเลขลำดับที่นะคะเลขลำดับที่หรือว่าวันที่แล้วจากนั้นเด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับเดือนนะคะแล้วเราก็นำมารวมเป็นประโยคซึ่งก็คือถามว่า when is your birthday นั่นเองนะคะกระบวนการเรียนการสอนในวันนี้ใช้ ทั้ง หนึ่งคือ เทคนิคการให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้นะคะแล้วก็มีการนำสื่อจาก สื่อมัลติมีเดียนะคะ มาใช้ในประกอบในการสอนด้วยค่ะ ซึ่งดิฉันจะเน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าภาษาอังกฤษคือ นักเรียนจะต้องเน้นกระบวนการพูดกระบวนการฟัง ฟังแล้วพูดออกมานะคะซึ่งเราอาจจะ ไม่ได้เน้นว่านักเรียนจะต้องพูดให้ถูกเสมอไปนะคะขอแค่นักเรียนกล้าแสดงออกและกล้าพูดนะคะ ซึ่งจากการที่ได้สังเกตพฤติกรรมของนักเรียนนะคะช่วงแรกๆที่ให้นักเรียนได้ เล่นเกมนะคะเล่นเกมอยู่ในสื่อนะคะช่วงแรกๆเขาจะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะก็จะมีบ้างยกมือบ้างเฉพาะคนที่เขาเก่งอยู่แล้วคนที่เขาทำได้นะคะแต่เมื่อเราอธิบายให้ฟังรอบหนึ่งแล้วกลับมา เล่นเกมอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเกมที่แตกต่างจากรอบที่แล้วแล้วสังเกตว่านักเรียนจะให้ความสนใจมากขึ้นเพราะว่า ดิฉันได้นำเอาการนับคะแนนซึ่งเป็นคะแนนที่เราสะสมกันอยู่แล้วในแต่ละวันนะคะแต่ละวันแล้วก็มาให้นักเรียนเป็นการ เรียกว่าเป็นการ จูงเป็นแรงเสริมนะคะให้จูงใจให้นักเรียนได้ มีความกระตือรือร้นที่จะมีส่วนร่วมในการเรียนในแต่ละวิชานะคะ ซึ่ง ในการนับคะแนนนี้นักเรียนก็ ทำหลายๆวิชามารวมกันนะคะ จากการให้นักเรียนได้ หลังจากที่ ได้ สอบถามนะคะหลังจากนั้นจะให้นักเรียนได้สอบถามกับเพื่อนในห้องนะคะซึ่ง นักเรียนก็ให้ความสนใจแล้วก็มีความกล้าแสดงออกที่จะถามนะคะ ยังไงต่อเนาะ แล้ว สำหรับข้อด้อย สำหรับจุดข้อด้อยของในวันนี้นะคะอาจจะเป็นที่ ตัวอาจจะเป็นที่ตัวครูผู้สอนด้วยนะคะซึ่งในการที่ครูผู้สอนให้นักเรียนยกมือแล้วทีนี้ บางทีนักเรียนยกมือพร้อมกันหมดทุกคนเราก็จะไม่ทราบว่าคนไหนที่เป็นคนยกก่อนอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ครูผู้สอนต้องไปหาแนวทางในการ ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในแบบที่ เขาได้ แสดงออกทุกคนไม่งั้นก็อาจจะเป็นถามเป็นรายบุคคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคนที่เขาเคยตอบคำถามเขาก็จะมีแต่ยกมือตอบยกมือตอบแต่คนที่ไม่ได้ตอบเลยเขาก็จะมีแต่นั่งอยู่เฉยๆแล้วไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเรานะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบการสะท้อนผลเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับก็วันนี้ได้มาทำการศึกษาชั้นเรียน ชั้นป .5 นะครับในการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูกัญญพัฒน์ชนะพันธ์นะครับ วันนี้ก็ขอชื่นชมทั้งคุณครูและก็นักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูจัดกระบวนการเรียนการสอนได้ดีมากเลย สร้างบรรยากาศให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม นะครับ สามารถที่เรียนร่วมกันนะครับนักเรียนทุกคนกล้าแสดงออก กล้าที่จะยกมือกล้าที่จะตอบถามแล้วกล้าที่จะสนทนานะครับ แล้วก็ขนาดผู้สังเกตเองผู้ศึกษาเองก็ยัง โรงเรียนนี่มีการ มาสอบถามมาสัมภาษณ์ด้วย นี่แสดงว่านักเรียนเกิดความคุ้นเคยกับวิธีการเรียนแบบนี้ ซึ่งก็ชื่นชมครูนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ดูไป ตอนแรกจุดที่เป็นห่วง เห็นคุณครูให้นักเรียนยกมือตอบคำถาม ตอนแรกก็ดูอยู่ว่าคุณครูจะดูทุกคนไหมนะครับ เพราะว่าคนที่ตอบได้ก็จะยกมืออยู่เรื่อยใครที่กล้าตอบใครที่มีความสามารถที่กล้าแสดงออกก็จะไปตอบได้คะแนนเยอะ ส่วนคนที่ไม่เคยจะตอบเลย ก็ยกมือไม่ทัน ก็สังเกตดูแล้วก็เห็นคุณครู ก็ดูแลนักเรียนทั่วถึงแล้วก็ให้โอกาสนักเรียนคนที่ไม่ได้ตอบมันนะครับออกไปคือว่าคุณครูนี่ดูแลนักเรียนได้ทั่วถึงนะครับ มีสื่อที่หลากหลายที่เหมาะสมนะครับ มากระตุ้นมาเสริมแรงให้กับนักเรียนด้วยวิธีการต่างๆก็ชื่นชมคุณครูและก็นักเรียนทั้งชั้นเลยก็ขอขอบคุณครับในวันนี้ครับ